บอลวงกลมขอโทษแล้วหลังทัวร์ลงโพสต์สนับสนุนหนุ่มกะลา เรียกว่าทัวร์ลงหน้าบ้านยับเลยทีเดียวค่ะสำหรับบอลวงกลม ที เอ็ม จี Record หลังออกมาโพสต์แสดงความคิดเห็นถึงปมปัญหาเรื่องครอบครัวหนุ่มกะลา โดยระบุข้อความว่า พอพี่หนุ่มเจ้าชู้ทำรับกันไม่ได้ คิดดีๆในชีวิตคุณรวมถึงคุณด้วย มีใครบ้างที่นอกใจคนรัก แต่คุณยังรักและให้อภัยเสมอมา พี่หนุ่มก็มนุษย์ เราก็มนุษย์นี่ครับ ชีวิตใครชีวิตมันใจเขาใจเราครับ คุณคนดีทั้งหลาย ล่าสุดบอลวงกลมได้ออกมาโพสต์ข้อความขอโทษผ่าน เฟซบุ๊ก ว่า จากโพสต์ที่ผมได้โพสต์ไป ผมต้องขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับ จริงๆผมแค่อยากจะใช้สิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็นของผมเอง ซึ่งผมไม่ได้มีการคิดที่จะสนับสนุนหรือยกย่อง เรื่องการนอกใจว่าเป็นสิ่งที่ถูก ไม่มีใครยอมรับการถูกนอกใจได้ รวมไปถึงผมด้วยครับ แต่ด้วยคำที่ผมพูดใช้ในการโพสต์มันทำให้หลายๆคนเข้าใจผิด และคิดว่าผมเห็นด้วยกับเรื่องนี้ ผมต้องขอโทษทุกๆคนจากใจจริงๆ อีกครั้งนะครับ และเรื่องนี้จะเป็นบทเรียนให้กับผมในการโพสต์แสดงความคิดเห็นอะไรออกไปครับ